โอ้โห ครับพี่น้อง ธรรมชาติครับพี่น้อง ปรากฏการณ์ธรรมชาติครับพี่น้อง นกอย่างหลายเลยนี่ บ่เคยเห็นมาก่อนครับพี่น้อง โอ้โห ปรากฏการณ์ครับ แปลกใหม่ครับพี่น้อง โอ้ อย่างหลาย นกอย่างหลายครับ บินไปบินมาครับพี่น้อง โอ้ บินวนครับพี่น้อง บินไปก็บินมาครับพี่น้อง ครับ โอ้ อย่างหลายเลยครับ ธรรมชาติสร้างมาครับพี่น้อง ป๊าด บินไปบินมา โอ้ ก็บินกลับมาคือเก่าครับพี่น้อง ป๊าด นกอย่างหลายครับพี่น้อง ธรรมชาติสร้างมาครับ